Hello 同学们好 สวัสดีครับเด็กๆ เอ๊ะผมหน้าเจอหน้า老师ต้องพูดว่าอะไรก่อนครับ老师你好ใช่ไหมครับ老师你好โอเค同学们好สวัสดีครับ อ่ะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับเฉินเหล่าซือนะครับในรายวิชาภาษาจีนอนุบาลสองนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะเด็กๆ ดูจากหน้าจอ พี พี ที พี พี ที ของเหล่าซือแล้วมีรูปอะไรครับ มีสายรุ้งใช่ไหมครับ แล้วก็มีก้อนเมฆอ่าพอทายได้ไหมครับว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่ะใช่แล้วครับ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ เรามีอะไรครับ การออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องทำเป็นประจำทุกคาบนะครับ ก็คือการจั่วเชานะครับ จั่วเชาวันนี้เพลงอะไรนะครับ ไปดูกันเลยโอเคนะครับ เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ อุ๊ย เพลงอะไรเอ่ย เตรียมตัวดีๆแล้วนะครับอ่ะใครสะดวกยืนก็ยืนนะครับ เป็นเพลงเหยาอี้เหยานั่นเองนะครับอ่ะพร้อมเชิญเราซื้อนะครับ
一摇，摇一摇，体操开始，一二三四，啦啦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 ，甩甩手儿，啦啦啦啦啦啦啦，松松松松松一松松一松松松肩膀，松一松松一松，扭扭屁股，
เหยา
扭一扭，扭一扭，
大家一起，
扭一扭，扭一扭，
头也一起，
晃呀晃，晃呀晃，
大家一起，晃呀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 ，再快一点，预备，起跳！哐哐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 哐，高高的跳跳，扭啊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 ，哐哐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 ，高高的跳跳，扭啊扭啊扭啊，咕噜噜噜翻个身，咕噜噜噜翻个身，嗖的站起来，扭啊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 ，咕噜噜噜翻个身，咕噜噜噜翻个身，嗖的站起来，扭啊扭啊扭啊。哐！
ว้าว สุดยอดครับ
再来跳一次，让大地抖起来！哐哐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 哐！呜！这样摇晃身体，就可以像我一样练出健康匀称的身材。哐哐。
ประโยคนี้เราแปลกันแล้วนะครับ คือทำไมครับ ออกกำลังกายทุกวันสุขภาพก็จะแข็งแรงใช่ไหมครับ
摇一摇，摇一摇，
เตรียมตัวสะบัดมือแล้วนะ
开始，一二三四，啦啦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 ，甩甩手儿，啦啦啦啦啦啦啦，松松松松松一松松一松松松肩膀，松一松松一松，扭扭屁股，
จับก้น
扭一扭，扭一扭，
大家一起
扭一扭，扭一扭，
头也一起，
ส่ายหัวครับ
晃呀晃，晃呀晃，
大家一起晃呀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 ，再快一点，预备，起跳！
กระโดด
哐哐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 ，高高的跳跳，扭啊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 ，哐哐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 ，高高的跳跳，扭啊扭啊扭啊，咕噜噜噜翻个身，咕噜噜噜翻个身，嗖的站起来，扭啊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 ，咕噜噜噜翻个身，咕噜噜噜翻个身，嗖的站起来，扭啊扭啊扭啊。
ว้าว สุดยอดมากเลย เด็กๆครับ อ่ะ สุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนเรื่องอะไรครับ ตะกี้เฉินเราซื้อบอกไปแล้วนะครับ เรียนเรื่องธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้างครับ หรือเด็กๆรู้จักคำว่าธรรมชาติหรือยังเอ่ยอ่ะถ้ายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะครับว่าวันนี้จะมีอ่าธรรมชาติอ่าตัวไหนบ้างนะครับ ที่เฉินเราซื้อจะเอามานะครับ ในรูปนี้ก็มีธรรมชาติอยู่นะ มีอะไรเอ่ย มีก้อนเมฆใช่ไหมครับ เป็นธรรมชาติเนาะ มีสายรุ้งก็เป็นธรรมชาตินะครับ มีพระอาทิตย์ก็เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ เก้าอี้ใช่ธรรมชาติไหมนะ เก้าอี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะ แล้วมือถือใช่ธรรมชาติไหมครับ ไม่ใช่เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าฉันเหล่าซือเอาธรรมชาติตัวไหนมาสอนเด็กๆบ้างนะ อืม ตัวแรกเลยนะครับ ออกเสียงพร้อมกันก่อน ยืด ยืด เอ๊ะ ยังไม่ค่อยได้ยินเลยเด็กๆ ออกเสียงอีกรอบนึง ยืด ยืดแปลว่าอะไรนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่ายืดเนี่ย แปลว่าอะไร ตั้งใจดูดีๆนะครับ ดูเสร็จแล้วอย่าลืมมาบอกเฉินเหล่าซือล่ะว่ายืดแปลว่าอะไร โอเคไหมครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันนะว่ายืดแปลว่าอะไร
哈罗十字。
日，日子就像挂在天上的太阳公公。
它正开心地看着我们。中间的一横就像它咧开的大嘴巴，这就是日字。日，日就是天上的太阳，能够发光发热。无论春夏秋冬，它都会在天上给我们带来光明和温暖。日，红日，天上有一轮红日。
哈罗十字。
โอเคเด็กๆครับ สรุปแล้ว ยื่อแปลว่าอะไรนะครับเด็กๆ ยื่อ ยื่อ ถูกต้องแล้วโห สุดยอดมากเลย ยื่อนะครับ แปลว่า ดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับอ่ะสังเกตนะครับว่าดวงอาทิตย์จะกลมๆเนาะแล้วก็มีรอยยิ้มหนึ่งขีดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวยื่อก็เลยข้างในมีแค่หนึ่งขีดนะครับ ซึ่งหมายถึงรอยยิ้มของดวงอาทิตย์นะครับ ยื่อแปลว่าดวงอาทิตย์ออกเสียงพร้อมกัน ยื่อ ยื่อนะครับ มีกี่ขีดเอ่ยหนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดหมายถึงอะไรครับ ดวงอาทิตย์ แล้วขีดข้างในตรงนี้หมายถึง รอยยิ้มของดวงอาทิตย์ โอเค ยื่อนะครับอ่ะธรรมชาติตัวแรกที่เฉินเหล่าซือเอามาคือตัวยื่อนะครับ ที่แปลว่าดวงอาทิตย์ ไปดูตัวที่สองกันเลยนะครับอ่ะออกเสียงพร้อมเฉินเหล่าซือก่อน เย่ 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 อืม เย่แปลว่าอะไรนะ ไปดูคำตอบกันแล้วครับว่าเย่แปลว่าอะไร
罗十字。
月，月字就像弯弯的月亮，正在微微笑着。上面一横就像它笑弯的眼睛，下面一横就像它咧开的嘴巴。这就是月字，月，月就是天上的月亮。当夜晚来临时，它常常会照亮人们回家的路，偶尔也会躲进云层，和我们玩起捉迷藏的游戏。月，新月，一弯新月挂在夜空。
哈罗十字。
อ่าโอเคเด็กๆครับออกเสียงพร้อมกันก่อน 月月月อ่ะเมื่อกี้月แปลว่าอะไรนะที่เมื่อกี้เราดูกันไปแล้ว月นะครับถูกต้องโค้งโค้งใช่ไหมครับเหมือนดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์ออกเสียงพร้อมกัน月月นะครับคือดวงจันทร์ มันเห็นไหมครับขีดนี้จะโค้งอ่ะจะโค้งโค้งเหมือนดวงจันทร์เลยใช่ไหมครับโค้งโค้งนะแล้วข้างในมีสองขีดใช่ไหมครับขีดบนเนี่ยหมายถึงดวงตาใช่ไหมครับยิ้มแล้วตาปิดเลยมีขีดหนึ่งนะครับหมายถึงดวงตาแล้วขีดที่สองล่ะครับหมายถึงอะไรเอ่ยลองทายสิถูกต้องแล้วครับขีดที่สองคือรอยยิ้มของดวงจันทร์นะครับตะกี้พระอาทิตย์ที่ออกเสียงว่ายื่อมีดวงตาไหม ไม่มีนะครับดวงอาทิตย์ที่ออกเสียงว่ายื่อมีแค่รอยยิ้ม นะแต่ว่าเย่ที่แปลว่าดวงจันทร์ทำไมครับมีทั้งดวงตานะครับแล้วก็รอยยิ้มนะครับเพราะฉะนั้นดวงจันทร์คำว่าเย่จะมีทั้งหมดสองขีดนะครับอืมสุดยอดมากเลยออกเสียงพร้อมกันอีกรอบหนึ่งเย่ เย่ เย่อืมสุดยอดครับไปดูตัวต่อมาเลยนะ ตัวต่อมาเลยนะครับออกเสียงพร้อมกันนะตัวที่สามหยิน หยิน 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 หยินแปลว่าอะไรครับเด็กๆอืมเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับว่าหยินแปลว่าอะไรนะครับไป
哈罗十字。
云，云字就像天上的白云，一片一片的。它们有的像甜甜的棉花糖，有的像卷毛的小绵羊，还有的像凶猛的大狮子，真是变化无穷。这就是云字，云。放映君，起来播放视频啦！嗨，好嘞，云，片片白云就是云，云，云就是云朵，可以变换成各种各样的形状，而且越高的云越薄，像羽毛一样，表示天气晴朗；越低的云越厚，乌云密布，预示要下雨了。云，云层，飞机在云层上面飞行。
哈罗十字。
โอเคครับเด็กๆ ตัวหยินนะครับ คืออะไรเอ่ยหยิน ออกเสียงพร้อมกันหยินหยิน ใช่แล้วครับหยินคือก้อนเมฆนั่นเองนะครับ ก้อนเมฆอืมก้อนเมฆอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่บนฟ้าใช่ไหมครับ ก้อนเมฆอยู่บนฟ้า ก้อนเมฆมีแบบเดียวหรือเปล่า มีหลายแบบมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีเป็นรูปแกะรูปแพะรูปสัตว์ต่างๆนะครับ มีเป็นรูปวงกลมรูปสี่เหลี่ยม โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกันหยินหยินหยินอืม สุดยอดครับ หยินแปลว่าก้อนเมฆนะครับ อืม ทีนี้นะครับ เรามาทบทวน ตัวแรกที่เมื่อกี้เราเรียนกันไปนะครับ ออกเสียงว่า ยื้อ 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 ยื้อแปลว่าอะไรเอ่ยเด็กๆ ยื้อแปลว่าอะไรเอ่ยที่มีรอยยิ้มอย่างเดียวนะ มีขีดเดียว อะไรเอ่ยครับ ยื้อ ยื้อกลมๆแล้วก็มีรอยยิ้มจำได้ไหมคืออะไรเอ่ย ยื้อ นะครับ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ ออกเสียงพร้อมกัน ยื้อ ยื้อนะครับ มีขีดเดียวนะครับ กลมๆมีรอยยิ้มนะ แต่พอเวลาเขียนเป็นตัวจีก็จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขีดหนึ่งเป็นรอยยิ้ม โอเคไหมครับ อ่ะ ยื้อ ยื้อนะครับ อืม ตัวต่อมาเลย 月月月ออกเสียงพร้อมกัน月月นะครับ月แปลว่าอะไร โค้งๆ มีสองขีด ไม่ได้มีแค่รอยยิ้มนะครับ มีตานะครับ มีตาด้วย อะไรเอ่ย โค้งโค้ง มีรอยยิ้มและมีตาด้วยนะครับ คืออะไร 月มีคนทายถูกไหมนะ ใช่แล้วครับ คือดวงจันทร์นะครับ月月นะครับ อืม ต่อมาเลยนะครับ ตัวสุดท้าย ออกเสียงพร้อมกัน 云云云云คืออะไรครับ อืม มีหลายรูปทรงเลยนะครับ มีเป็นรูปสัตว์ก็มี เป็นรูปวงกลมก็ได้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ อยู่บนท้องฟ้าสีขาวๆ นิ่มๆ ใช่ไหม นุ่มๆ ดูแล้วสบายมากเลย คืออะไรครับ ก้อนเมฆนะครับ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน 云云云 สุดยอด วันนี้เราเรียนไปทั้งหมดสามคำแล้วนะ ธรรมชาติมีสามคำใช่ไหมครับ คำแรกคือยื้อใช่ไหมครับ คำแรกคือ ยื้อ ดูตัวแรกคือยื้อ ยื้อคืออะไรครับ เด็กๆจำได้ไหม จำได้ไหมครับ เด็กๆ อ้าว ไม่ตอบเฉินเหล่าซือเลย จำได้ไหมเอ่ย ไหนมาดูกันซิว่าจำได้ไหมอ่ะ ไหนบอกเฉินเหล่าซือซิยื้อคืออะไรครับ ยื้อคือ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ ยื่อคือดวงอาทิตย์นะครับทำไมครับ มีรอยยิ้มหนึ่งขีดใช่ไหมข้างในมีรอยยิ้มหนึ่งขีดนะครับ ต่อมาเย่ เย่คืออะไรครับ โค้งโค้งเป็นโค้งโค้งใช่ไหม แล้วมีทั้งตา มีทั้งปาก เย่คืออะไรครับ ดวงจันทร์นะครับ เย่คือดวงจันทร์ และสุดท้ายครับ หยินคืออะไร หยินมีหลายรูปทรงเลย หยินคืออะไรครับ ก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆเนาะ อ่ะ อันนี้มีก้อนเมฆสาม สามชั้นเนี่ย ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ก้อนเมฆสามชั้นเนี่ยใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ออกเสียงพร้อมเฉินเราซื้อนะครับ ยืด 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 เย่ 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 และตัวสุดท้ายครับ หยิน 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 อ่ะ ทีนี้นะครับ มาดูแบบฝึกหัดกันเลย ดูว่าเด็กๆเนี่ยจะจำได้หรือเปล่านะครับ ที่เราเรียนกันไป ตัวแรกเลย ตัวแรกเลยเด็กๆ เด็กๆครับ ตัวนั้นคืออะไรครับ ไหนบอกเฉินเราซื้อสิ บอกเฉินเราซื้อหน่อย อ่านว่าอะไรครับ เย่ เย่ นะครับ เย่ เย่คืออะไรอ่ะ เฉินเราซื้อไม่รู้ว่า เย่คืออะไรครับ ไหนเด็กๆชี้สิครับ ว่าถูกหรือเปล่า โค้งโค้ง มีทั้งตา มีทั้งปาก เย่ เย่คืออะไรครับ เฉินเราซื้อเฉลยแล้วนะ จะถูกหรือเปล่า ใช่แล้วครับ เย่คือดวงจันทร์เนาะ มีทั้งปากแล้วก็มีดวงตานะครับ เย่แปลว่าดวงจันทร์ โอเค คนที่เก่ง คนที่ตอบถูกเก่งมากนะครับ คนที่ตอบผิดสู้ๆนะครับ เรายังมีข้อต่อไป ตัวต่อมานะครับ อ่านพร้อมกัน หยิน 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 หยินแปลว่าอะไรเอ่ย มีตั้งสามชั้น อะไรสามชั้นเนี่ย อืม รู้ไหมครับ อะไรมีสามชั้น ช่วยเฉลยซื้อตอบหน่อยเร็ว อ่า ถูกต้องครับ หยินแปลว่าก้อน เมฆ โอ้โห เด็กๆ สุดยอดมากเลย เก่ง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 มากเลยครับ เจินปั้ง เจินปั้ง เก่งที่สุดครับ ต่อมาเลยนะครับ ข้อที่สาม ยืด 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 อะไรครับ มีแต่รอยยิ้มนะครับ เป็นกลมๆใช่ไหม แต่พอเขียนเป็นตัวจีนก็จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีรอยยิ้มอะไรครับ ไม่มีตา ไม่มีตา อะไรเอ่ย รอยยิ้มกว้างมากเลย ยืดแปลว่าดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ โอ้โห ถูกสามข้อเลย ตบมือ สุดยอดสุดยอดมากเลยครับ ต่อมาเลยนะครับ เรามาดูที่รูปภาพ เห็นรูปภาพไหมครับ รูปภาพนี้คือก้อนเมฆเนาะ อ่ะ แล้วเราจำตัวจีนได้ไหมครับ ตัวไหนที่อ่านว่าหยุน มีสามชั้น มีก้อนเมฆสามก้อนน่ะหยุน อันไหนเอ่ย อันแรก อันสอง หรืออันสามครับ ตัวไหนครับเด็กๆชี้เลย ตัวไหนเอ่ย มีสามชั้น ก้อนเมฆสามก้อน ตัวไหนครับ หยุน ออกเสียงพร้อมกัน หยุน หยุน ตัวไหนครับ ไหนลองดูซิถูกไหม ใช่แล้วครับ หยุนคือตัวสุดท้ายเนาะ มีก้อนเมฆสามก้อนน่ะ หยุน หยุน สุดยอดครับ ต่อมา รูปนี้คืออะไรครับ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์นะครับ ออกเสียงพร้อมกัน เย่ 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 ภาพไหนคือเย่ครับ โค้งโค้ง รูปไหนโค้งโค้ง รูปไหนครับ มีทั้งตา มีทั้งปากยิ้มอยู่ รูปไหนครับ เย่ ใช่แล้วครับ อันที่สองนั่นเองนะครับ โค้งโค้งนะ มีตา มีปากใช่ไหมครับ เย่ ต่อไปรูปสุดท้ายลองทายซิรูปอะไร ใช่แล้วครับ รูปดวงอาทิตย์นะครับ รูปดวงอาทิตย์ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน ยืด ยืด ยืดนะครับ ยืดแปลว่าดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีอะไรที่ใหญ่ๆเลย รอยยิ้มนะครับ รอยยิ้มใหญ่ๆเลย ถ้าเกิดเราดวงอาทิตย์ อ่ะ ดวงอาทิตย์จะไปวาดเป็นกลมๆใช่ไหมครับ กลมๆ แต่ถ้าเขียนเป็นภาษาจีนเราจะเขียนเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีแค่หนึ่งขีดนะครับ เพราะเป็นรอยยิ้มของดวงอาทิตย์เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นยืดแปลว่าดวงอาทิตย์ อันไหนครับ ถูกต้อง รูปนี้นั่นเองนะครับ โห ถูกหมดเลย เด็กๆถูกหมดเลยใช่ไหมครับ โห สุดยอดมากเลย ทีนี้เรามาทวนกันรอบสุดท้าย โอเคไหมครับ อ่ะ ทวนกันรอบสุดท้ายเนาะ อ่ะ มา ตรงนี้ ยืด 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 ยืดแปลว่าอะไรครับ ยืดแปลว่าดวงอาทิตย์นะ ต่อมาครับ เย่ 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 เย่แปลว่าดวงจันทร์นะครับ เย่แปลว่าดวงจันทร์ ต่อมาครับ หยุน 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 หยุนแปลว่าอะไรครับ ก้อนเมฆนะ หยุนแปลว่าก้อนเมฆ โอเคครับ วันนี้เฉินเหล่าซือก็อ่ะเอาธรรมชาติมาฝากเด็กๆทั้งหมดสามอย่าง มีอะไรบ้างครับ มี ยืดใช่ไหมครับ มียืด มีอะไรอีก มีเย่ มีเย่ แล้วสุดท้ายมีอะไรครับ มีหยุน มีหยุนนะครับ ก็มีพระอาทิตย์ พระจันทร์ แล้วก็ก้อนเมฆนั่นเองนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้เฉินเหล่าซือก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่ะ ก่อนจากกันเราต้องพูดกับเฉินเหล่าซือว่าอะไรนะ ใจอะไรเอ่ย 再见ใช่ไหมครับอ่ะเฉิน老师再见ใช่ไหมอ่ะหนึ่งสองสาม เฉิน老师再见โอเคครับ同学们再见บ๊ายบายครับบ๊ายบาย。